ท่านเปา อาตมาได้ยินข่าวว่ามีคนแทงกันอยู่ห้องน้ำปั๊มอยู่หน้าวัดเฮานี่ มันเป็นจั่งใดท่านเปา
สิว่าจั่งใดวะบาดหลวงพ่อ มันบ่แม่นคนแทงกันจั่งซั่นเด้หลวงพ่อ คือมันแบบว่าคน
หรือคือเจ้ามีปืนนำบ่ครับท่านเปา มีดนี่เป็นมีดที่เขาเจ้าตีขึ้นเอง มีดสปาร์ตา หรือว่ามีดบางแหลมครับท่านเปา
โอ้ย มีดบ่ได้เฮ็ดมาจากเหล็กเด้หลวงพ่อ มีดมันเป็นกระดือพุ้นเด้อ มันบ่แม่นมีดคมๆ คือเจ้าคิดเด้หลวงพ่อ
เอามีดบ่คมมาสิแทงเข้าท่านเปา มีดบ่คมมาสิแทงเข้า มันก็บ่ส่ำถือไม้แหย่กันเล่นบ่ท่านเปา
โอ้ย เว้าตรงๆ ก็ย้านหลวงพ่อลาวคิดลาวสิอาบัติผิดศีลบาปอีกอะ ถ้ากงสุลเฮาสิเว้าจั่งใดดีให้หลวงพ่อลาวเข้าใจเดี๋ยวนี้
การที่แทงกันนี่บ่แม่นว่าผู้ชายแทงกับผู้ชายตั๊วหลวงพ่อ มันเป็นผู้ชายแทงผู้หญิงครับ อยู่ห้องน้ำ
นั่นล่ะ ผู้ชายกับผู้หญิงเข้าห้องน้ำแล้วแทงกันนั่นแหมหลวงพ่อ โอ้ย อย่าไปหาเว้าหล่อน มันสิบาปเว้ย
คือใจร้ายใจดำแท้ เป็นผู้ชายมาหาทำลายร่างกายผู้หญิง ผู้หญิงก็สิเจ็บปวดบ่ เจ็บปวดบ่ล่ะท่านเปา
โอ้ ก็ โอ้ย เจ็บก็สิเจ็บปวดอยู่ล่ะหลวงพ่อ นี่เสียงฮ้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่นี่ล่ะ
ปา มันเป็นตาสงสารอีนางแท้ แม่ลูกผู้ใดคือมาถืกทำลายร่างกายแบบน่าสงสารคักท่านเปา คือสิฮ้องแบบเจ็บปวดคัก
โอ้ย มันบ่ได้ฮ้องเจ็บปวด มันฮ้องมีความสุขตั๊วหลวงพ่อ ฮ้องแบบเสือท้องน้อยวูบวาบวูบวาบนี่แหม ห่วย
ท่านเปา เฮาควรบอกความจริงหลวงพ่อดีบ่ครับ เพราะซั่นเฮาอธิบายโดนเด้อครับ หลวงพ่อเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจ เพิ่นบ่ได้พ้อทางโลก
บ่ได้ ท่านกงสุล ลาวบวชตั้งแต่ลาวเป็นเณรพุ้นน่ะ บ่เคยพ้อเรื่องจั่งซี้ เฮาบอกไปแล้วลาวใจแตก เฮ็ดจั่งใด๋สิบ่บาป
ท่านเปา ข้าน้อยคิดว่าต้องบอกข้อมูลความจริง บอกว่ามีคนนี่ไปมีหยังกันอยู่ในห้องน้ำสองคนครับท่านเปา
โอ้ ก็ลองเบิ่ง หลวงพ่อ มีคนไปเฮ็ดหยังกันในห้องน้ำสองคนชายหญิง
เฮ็ดอีหยังเหรอท่านเปา
ก็ โอ้ย ก็เฮ็ดแนวที่ชายหญิงเขาเฮ็ดกันน่ะแหมหลวงพ่อ
อ๋อ ใส่บาตรนั่นบ่ท่านเปา
ผีบ้าอยู่ไสไปใส่บาตรในห้องน้ำ ผู้ชายผู้หญิงเข้าห้องน้ำด้วยกัน เขาไปทำอะไร
ผู้ชายผู้หญิงเข้าห้องน้ำด้วยกัน เขาไปเยี่ยวครับท่านเปา
ข้าน้อยเองท่านเปา หลวงพ่อ ผู้ชายผู้หญิงถ้าเขาเจ้าอยากมีลูก คือเจ้าสิเฮ็ดอีหยังกันท่านหลวงพ่อ
โอ้ย ถ้าเว้าคือท่านกงสุลนี่ก็เข้าใจเด้อแล้ว ถ้าอยากมีลูกก็ต้องพากันไปตรวจกับหมอน่ะเนาะ
บ่เข้าใจอีกแล้วบาดเทื่อเนี่ย อวัยวะใดสำคัญที่สุดของผู้ชาย
งอนต่อตั๊วท่านเปา งอนต่อสำคัญจะตีปุ๊บสลบปั๊บ เบิ่งในหนังดูอยู่
สิมางอนต่อจั่งใด๋เด้อหลวงพ่อ เอาจั่งซี้ ถ้าผู้ชายกับผู้หญิงเขาเจ้าแก้เสื้อแก้ผ้า เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังกันหลวงพ่อ
เขาเจ้าสิพากันอาบน้ำตั๊วท่านเปา อาบน้ำ
โอ้ย กูว่าเอาเณรมาเป็นเจ้าอาวาสแทนเถอะเว้ย เอาสมมุติว่าผู้ชายกับผู้หญิง ถ้าเขามีความต้องการทางเพศ เขาสิเฮ็ดอิหยังกันหลวงพ่อ
เข้าใจแล้วท่านเปา เขาสิไปเฮ็ดกฐิน เฮ็ดผ้าป่า
โอ้ย เขาสงกรานต์